ครับ สวัสดีครับ ผมช่างหนึ่ง DIY นะครับ วันนี้จะมาทดสอบ ระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมท ใช้วงจร ในการสตาร์ทนะครับ แบบบ้านๆแล้วก็ใช้รีโมท เดิมๆนะครับรีโมทจากรถเดิมๆแต่ไม่ใช่ของคันนี้นะครับ คันนี้ไม่มี วิธีการสตาร์ทก็แค่กด ปลดล็อกนะครับ แค่นี้นะครับ การสตาร์ท และการดับเครื่องก็แค่กดปุ่ม ล็อก ครั้งเดียว นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สตาร์ทรถธรรมดาแบบ บ้านๆนะครับ ใช้รีโมทธรรมดา กด 1 2 3 นะครับ ไปดู กุญแจภายในคันนะครับ ภายในรถ วงจรยังไม่สำเร็จ สายไฟยังไม่เก็บนะครับ ใช้ระบบประมาณนี้ กำลังทดสอบอยู่นะครับ กรณีที่ว่า หากเปิดไว้แล้ว คนที่ไม่มีกุญแจ เขาจะมาเอารถไปได้ไหมนะครับผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ถ้ากรณีเหยียบเบรก นะครับ เหยียบเบรกปุ๊บเครื่องดับ เพราะฉะนั้น วงจรนี้จะต้องใช้กุญแจ นะครับ ใช้กุญแจในการที่จะสตาร์ท ใช้กุญแจในการ ที่จะให้เครื่องไปได้นะครับ อย่างเช่นสตาร์ทปุ๊บ นะครับ หลังจากนั้นเวลาจะขึ้นรถต้องเสียบกุญแจ นะครับ แล้วทีนี้เหยียบเบรกไม่ดับ นะครับ และ อันนี้วงจรยังไม่สำเร็จนะครับ จริงๆปิดเครื่อง ปิดสวิตช์กุญแจครับรถต้องดับ แต่นี่ผมยังไม่ได้ทำระบบ ใช้วิธีการกดล็อก นะครับ เพื่อดับเครื่องไปก่อน ยังไม่สำเร็จนะครับ งานยังได้แค่นี้ก่อน แล้วรอติดตามกันนะครับสวัสดีครับ